สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตาม ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ วันนี้ขอทดสอบเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟดับบ่อยมากนะครับ เนื่องจากว่า ฝนตกนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักเลยนะครับ ที่ภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอปิดเสียงตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ คุณยาสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะเมื่อเช้านะครับ คุณยาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำ อาหารถวายพระทุกวันนะครับ ผมก็เลยได้บุญจากคุณยามาทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็วันนี้นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยไฟดับทั้งคืนเลยเกือบทั้งคืนเลยนะครับ นอนไม่หลับเลย <laughs> เนื่องจากว่าเป็นฝนตก ที่ไม่ใช่พายุครับ ที่ไม่มีลมอะครับ นะครับ ที่ไม่มีลมก็ นอนแบบร้อนๆ เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตื่นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวอาจจะต้องนอนกลางวันนะครับ วันนี้ก็แสดงความเสียใจกับ ชาวนานะครับ ที่น้ำท่วมนานะครับ เพราะว่าฝนตกเยอะมากนะครับ น่าจะทุกจังหวัดเลยใช่ไหมครับ มีจังหวัดไหนฝนตกบ้าง มีจังหวัดไหนฝนตกบ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ขึ้นสไลด์ให้ดูก่อนว่า ฝนตกที่จังหวัดไหนบ้าง น้ำท่วมจังหวัดไหนบ้างนะครับ บอกผมหน่อยนะครับ บอกผมหน่อยนะครับ น้ำท่วมจังหวัดไหนบ้าง ครับผม เขาบอกว่าน้ำท่วมหลายพื้นที่เลยนะครับ น้ำท่วมหลายพื้นที่เลยนะครับ ก็ทรัพย์สินที่เสียหายส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์นะครับ แต่ว่า นาข้าวก็ ค่อนข้างที่จะ เสียหายนะครับ ถ้าหากว่ายังท่วมขังนะครับ แต่ถ้านาข้าวเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะ น้ำท่วมนาข้าว ถ้านาข้าวเนี่ยน้ำท่วมขังไม่นานเนี่ยจะไม่เป็นไรนะครับ จะไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าขังนานเป็นสัปดาห์อย่างเงี้ยจะมีปัญหา นะครับ จะมีปัญหา ก็ชาวนาต้องรีบไประบายน้ำนะครับ ต้องรีบไประบายน้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูมรสุมมาแล้วเนาะนะครับ เราต้องปรับตัวนะ ชาวนาทั้งหลายนะครับ นะครับ น้องสาวอยู่พัทยาก็ท่วมเหรอครับ นะครับ ก็วิธีแก้ไขนะครับ ถ้าสมมติเป็นชาวนานะครับ ให้รีบไป ทำลายคันกั้นน้ำก่อนนะครับ ให้น้ำฟลัชออกไปเร็วๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าผ่านสัปดาห์นี้ไปเดี๋ยวเราค่อยไปทำ คันกั้นน้ำใหม่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีจังหวัดไหนอีกครับที่น้ำท่วมนะครับ มีจังหวัดไหนอีกนะฮะ เดี๋ยวนะครับผมทำไอ้ตัวนี้แป๊บหนึ่ง <laughs> พอดีฉากเขียวมันจะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่วันนี้นะครับ พอดีข้างนอกเสียงจะเจี๊ยวจ้าวนิดนึงเพราะว่าวันนี้เนี่ยทำอาหารนะครับทำอาหารถวายพระเอ้ยไม่ใช่ถวายพระทำอาหาร เลี้ยง หมอพยาบาลนะครับเพื่อ ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับโดยชัยณรงค์เป็นเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารทุกอย่างนะครับที่ต้องไปเลี้ยงเขานะครับเพื่อให้กำลังใจเขานะครับเขามาตำบลของเราเนี่ยแล้วก็มาฉีดยาฉีดวัคซีนให้ตำบลของเราผมก็อยากให้สถานการณ์คลี่คลายไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแก่ใครทั้งนั้นนะครับก็เลยให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยนะครับที่จะต้องคอยตรวจคัดกรองนะครับอสม.ทั้งหลายนะครับผมก็เลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับทำอาหารกันไม่หวาดไม่ไหวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็ทำเป็นข้าวกล่องนะครับก็ช่วยกันเต็มเลยนะครับ อยากจะ แผ่นกล้องไปทางนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแสงมันจะไม่ได้นะครับ ก็หลายคนนะครับก็ในที่สุดแล้วนะครับอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับปัจจัย4นะครับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็ อะไรอีกนะ จำไม่ได้ละได้3อย่างละ <laughs> ที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัยนะครับนะ ถ้าน้ำท่วมนานะครับให้รีบไปทำลายคันนาหรือว่าไปทำให้มันฟลัดออกไปก่อนนะครับนิดนึงก่อนนะครับ จะได้ไม่ท่วมขังนะครับเพราะว่าโชคดีที่ว่ามันท่วมตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาถ้าไปท่วมตอน ที่ เป็นรวงข้าวเนี่ยนะครับ อันนั้นอะ ค่อนข้างที่จะได้รับความเสียหายเยอะนะครับตอนนี้ข้าวของพวกเราก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็คือมันยังไม่ท่วมสูงไอ้ข้าวมันยังไม่ขึ้นสูงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ยุ่งแน่นะครับนะครับ ถ้าข้าวออกรวงแล้วอย่างเงี้ยนะครับ จะได้รับความเสียหายเยอะนะครับ ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะคุณยานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพใน เพจนะครับ ก็มีน้ำท่วมหลายจุดนะครับหลายจุดนะครับ ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับที่ต้องเข้าช่วยเหลือก่อนในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก็อย่าให้ถึงกับต้อง พายเรือเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับก็มีข่าวเยอะเลยนาจมน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับบางครั้ง พวกแตงฟักแฟงแตงกวาอะไรทั้งหลายก็จมบาดาลเหมือนกัน นะครับ ก็ไม่อยากให้ระทมกันมากนะครับหลายอย่างนะครับในประเทศเราเนี่ยมัน ทุกข์มาเยอะแล้วนะครับอยากให้มันผ่านไปเร็วๆนะครับบางที่ถนนขาดสะพานขาดอันนี้พอซ่อมแซมได้นะครับไม่มีปัญหานะครับนะ แต่จิตใจของเกษตรกรต้องแข็งแกร่งนะครับจิตใจของเกษตรกรต้องแข็งแกร่งผมอยู่ข้างท่านนะครับผมอยู่เป็นเพื่อนของพวกท่านนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับว่าแก้ไขยังไงนะทำด้วยตนเองดีไหมถือจอบไปแล้วก็เอา ไป ขุดคันนาสักหน่อยหนึ่งให้น้ำมันไหลออกไปนะครับนะก็จะได้ผ่านพ้นไปนะครับโดยไม่ต้อง และทุกข์ระทมอะไรมากนะครับ นะครับ มีหลายที่เลยหลายจังหวัดเลยนะครับขอนแก่นก็ตกนะ <laughs> ขอนแก่นฝนตกไม่ใช่ฝนตกธรรมดานะข่าวเขาโปรยว่าขอนแก่นฝนตกต้องบอกว่าน้ำท่วมด้วยนะครับต้องบอกน้ำท่วมด้วยนะครับ <coughs> นะครับวันก่อนผมนำเสนอเรื่องของไอเดียการปลูกผักนะครับไอเดียการปลูกผักนะครับ หลายคนเขาทำแบบผสมผสานนะครับส่งรูปมาให้ดูหรือ ดูผ่านอินเทอร์เน็ตก็ดูสวยงามดีมากเลยนะครับ ก็โชคดีที่ว่าชัยณรงค์เนี่ยสอนทุกคนให้ปลูกผักหนีน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับปลูกผักหนีหอยทากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรอดนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะฮะถ้าปลูกในถุงเนี่ยถุงมันสูงประมาณ30เซนนะครับมันคงไม่ท่วมถึงขนาด30เซนตรงนั้นนะครับ นะครับถึงท่วม30เซนก็ประมาณวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ลดลงไปแล้วก็สบายนะครับรากมันก็นั่นได้ นะครับ ถ้ามันยังท่วม เกินจากนั้นก็ปลูกในเข่งซะเลยนะครับปลูกในเข่งซะเลยทำไง ปลูกในเข่งซะเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมให้ดูนะครับที่ปลูกในเข่งเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปลูกในเข่งยิ่งดีฮะเพราะเข่งมันสูงตั้ง50เซนนะครับ ปลูกในเข่งนะครับ ผมไม่ได้เตรียมรูปไว้เนาะ อันนี้เป็นปลูกในถุงนะครับแล้วก็ยกสูงนะครับ อันนี้ปลูกในถุงแล้วก็ยกสูงปลูกในเข่งเป็นอย่างนี้ ฟึบ ไปไหนละ นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วปลูกในเข่งเนี่ยผมเพิ่งจะทำการปลูกในเข่งมานะครับ ไม่นานนี้เองนะครับไม่นานนี้เองนะครับเพราะว่าเข่งสามารถใช้ได้หลายรอบนะครับเข่งสามารถใช้ได้หลายรอบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวต้องเปิด ตัวไลน์แล้วก็ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เสียงอาจจะมีการรบกวนนิดนึงเพราะว่าเขากำลังแพ็คข้าวแพ็คอะไรกันนะครับสนุกสนานกันนะครับเพื่อที่จะ นำไปให้หมอและพยาบาลนะครับที่ศูนย์ฉีดวัคซีนประจำตำบลก็คือเขาออกมาเป็น ไม่ได้ฉีดโรงพยาบาลแล้วตอนนี้เขาจะ ออกมาในหน่วย ต่างตำบลนะครับ สวัสดีครับคุณนันทชานะครับคุณนุจนาสวัสดีครับคุณบัวผันสวัสดีครับ นะครับขอโทษด้วยนะที่ไม่ทันได้ทักกันนะครับ คงไม่เป็นไรนะครับผมมัวแต่หาภาพที่จะมาให้พวกเราดู <laughs> นะครับ ผมมัวแต่หาภาพมาให้พวกเราดูกันนะครับ อยู่ไหนนะนะครับการปลูกผักในเข่งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ ผมทำแล้วเป็นตัวอย่างให้แล้วนะครับ โอเคอ๋อมันอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับมันอยู่ที่ดาวน์โหลด ถ้าปลูกในเข่งปลูกใน ถุงในกระถางมันจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบนะครับ วันก่อนเราสอนปลูกงี้ใช่ไหมครับวันก่อนเราสอนปลูกอย่างนี้ใช่ไหมครับนะครับ ยกสูงขึ้นมานะครับ อ๋อน่าจะอยู่ในนี้นะครับน่าอยู่ในนี้ อันนี้นี่ส่วนใหญ่ชัยลงจะปลูกในบนโต๊ะนะครับถ้าผักที่จะกินเองเนี่ยจะปลูกบนโต๊ะเลยแทบไม่ต้องได้ล้างเลยนะครับแทบไม่ต้องได้ล้างเลยเพราะว่าผักมันสะอาดนะครับถ้าปลูกบนโต๊ะนะครับ ปลูกบนโต๊ะปลูกนะครับในนี้ก็ปลูกในถุงทรายนะครับถุงทรายนะครับ ถุงทรายนะครับ เนี่ยปลูกในถุงทรายนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะปลูกนะครับแล้วก็ปลูกในถุงทรายนะครับ ก็สะอาดนะครับรับประทานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของแมลงหอยทากอะไรพวกนี้นะครับนี่ปลูกไว้โชว์หน้าบ้านเลยนะครับใครเดินทางเข้ามาฟาร์มก็จะได้เห็นเลยนะฮะแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางมานะครับ <laughs> คุณ บัวผันนี่อยู่จังหวัดไหนครับคุณบัวผันนะผมจำไม่ได้แล้วคุณบัวผันอยู่จังหวัดไหนนะ นะครับมะเขือเทศผมก็ยกสูงนะครับปลูกแบบนี้หลายคนคงเคยเห็นแล้วนะครับ หลายคนคงเคยเห็นแล้วเนาะ นะครับมะเขือเทศนะครับเดี๋ยวจะรื้อใหม่แล้วก็จะปลูกผักใหม่นะครับ ตอนที่ผมปลูกที่รังสิตก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่รังสิตนะครับแต่ว่าที่รังสิตเนี่ยเราปลูกบนพื้นนะครับ ตรงนั้นพอดีเขาถมแบบไม่ได้ถมสูงนะตอนนี้แก้ไขละกำลังแก้ไขละแก้ไขให้มีทางระบายน้ำแล้วก็ยกสูงขึ้นถมให้สูงขึ้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยได้ผักสวยงามมากนะครับ นี่ที่รังสิตนะครับ ตอนนี้แก้ไขละก็ให้ เขาทำร่องระบายน้ำทิ้งออกไปนะครับอ๋อคุณบัวผันอยู่101นะครับทีมงานผม อยู่นครพนมนะครับตอนนี้กลับมาฉีดวัคซีนกันแล้วก็จะกลับไปนครพนม นะครับ ทีมงานที่นั่นนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ใช่จังหวัดสีแดงเนี่ยไปได้นะครับเพราะว่าฉีดวัคซีนยังไม่ครบได้เข็มเดียวกันอยู่นะครับ ถ้าจะเข้าไปกรุงเทพนครปฐมพื้นที่สีแดงทั้งหลายนะครับสมุทรปราการอะไรประมาณนี้จะต้อง ได้วัคซีน2เข็ม <laughs> นะครับจะต้องเดินทางได้ต้องใช้วัคซีน2เข็มนะครับก็เลย ไปได้แต่จังหวัดที่ ไม่ จังหวัดที่ไม่ใช่พื้นที่สีแดงนะครับ ผักผมก็สวยนะครับผักผมเยอะมากนะฮะเวลาเรากินอาหารทีหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ ผักผมเต็มเลยนะครับแล้วก็มาทำปลาเผากันอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีผักกินแบบชัยณรงค์นะครับนะปลูกให้สูงขึ้นไว้นะครับมันกันทั้งน้ำท่วมกันหอยทากกันแมลงนะครับสะอาดด้วยนะครับ เวลาเรากินจะได้สะอาดสบายใจนะครับ จะได้มีผักมีอะไรกินเยอะแยะนะครับปลูกเยอะๆนะครับปลูกหลายๆกระถางปลูกใส่ถุงนะครับคุณสริวัลสวัสดีครับเมื่อเช้าส่งรูปดอกกุหลาบมาสวยมากเดี๋ยวผมจะเอาอวดแฟนเพจนะครับเป็นไงบ้างของคุณสริวัลวันนี้นะครับฝนตกน้ำท่วมไหม นะครับสัตหีบนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะปลูกแบบยกขึ้นสูงแบบนี้เป็นโต๊ะแบบนี้นะครับ เป็นโต๊ะแบบนี้นะครับก็เก็บกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ เวลาปลูกเนี่ยเราปลูกเยอะใช่ไหมต้องพาเพื่อนมาเก็บออกไปบ้างนะครับ ต้องพาเพื่อนๆมาเก็บไปบ้างนะครับ ไม่งั้นมันจะเยอะเกินนะครับไม่งั้นมันจะแน่นเกินตัวเนี้ยเห็นไหมฮะผมปลูกแบบนี้นะครับบางทีผมก็ใส่กระบะ ขึ้นมาเลยก็คือเอาดินเอาทรายเข้าใส่เลยนะครับไม่ได้ใส่ถุงก็ได้นะครับ การใส่ถุงกับการไม่ใส่ถุงก็มีประโยชน์ต่างกันก็คือถ้าใส่ถุงแบบนี้เพื่อนมาบ้านเพื่อนก็จะยกไปทั้งถุงเลยนะ <laughs> ก็จะหาย <laughs> นะครับ มี ลูกค้าผมอยู่ที่ ศรีนครินทร์นะครับปลูกบนดาดฟ้านะครับ แล้วก็ปลูกในถุงแบบนี้แหละนะครับ เวลาเพื่อนมาบ้านถุงหายฮะผักหายเป็นถุงๆนะครับบอกคุณชัยณรงค์อาจารย์ ผักหนูหายอีกแล้วนะผักป้าหายอีกแล้วนะครับ อ๋อของคุณศิริวรรณไม่ท่วมนะครับ เพราะอยู่บริเวณเขาที่อื่นน้ำรอระบายลงทะเลค่ะอ๋อ ก็คือที่อื่นน้ำท่วมเนาะนะครับ เนี่ยถ้าปลูกแบบบนโต๊ะแบบเนี้ยสบายนะฮะเพราะผมยกโต๊ะสูงตั้ง1 เมตรเนี่ย นะครับ มีผักกินตลอดสบายมากนะครับ ก็สำนักงานข่าวชัยณรงค์ก็ รายงานข่าวทุกวันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็เอาภาพ เดิมๆที่เคยทำมานะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับผักมันจะสวยมากถ้าหากว่าไม่มีแมลงรบกวน นะครับถ้าเราปลูกกับพื้นดินแมลงกระโดดมันจะมานะครับแมลงกระโดดมันจะมานะครับ นะฮะเวลาทำอาหารทำสลัดทำอะไรพวกนี้ก็น่ากินนะครับ น่ากินนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ ขอแสดงความ ให้กำลังใจนะครับชาวนาที่ถูกน้ำท่วมหรือทุกคนที่กำลังโดนน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้มันเป็นฤดูพายุ ที่ ฝนจะเยอะนะครับปีก่อนๆเนี่ยมันจะแล้งนะครับต่อไปนี้มันจะน้ำจะเยอะนะครับก็หาทาง แก้ไขหรืออันนี้เบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ ส่งภาพอาหารมาหิวเลยหิวแล้วเหรอครับ <laughs> คุณยายหิวแล้วเหรอครับ นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกนะภาพอาหารนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นผักที่ผมปลูกให้ลูกค้านะครับเป็นบนโต๊ะนะครับ นะครับก็ทำโต๊ะแบบนี้แล้วก็ปลูกเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เนี่ยเราจะอยากปลูกอะไรก็เอาไปจิ้มจิ้มจิ้มลงถุงเอาเมล็ดจากถุงเนี่ย จากซองเนี่ยเอาไปจิ้มเลยครับ ก็จะได้ผักแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ CF2 ลงไปนี่คือปุ๋ย CF2 นะครับโตด้วยปุ๋ย CF2 ก็ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ผักงามนะครับแค่ CF2 ก็งามแล้วนะครับ บางคนไม่ใส่ก็ไม่งามนะครับนะเพราะว่าขี้วัวขี้ควายที่เราใช้เนี่ยมันไม่เป็นปุ๋ยมันไม่มีธาตุอาหารนะครับมันเป็นเพียงอินทรีย์วัตถุนะครับกว่ามันจะย่อยสลายให้ผักสวยงามอย่างเงี้ยนะครับใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานนะครับมันไม่ทันกับอายุของผักพอไม่ทันกับอายุของผักปุ๊บมันก็จะขมนะครับนะ หลายคนไม่ทราบนะครับก็ ทำให้ได้ผักได้อะไรที่ไม่อร่อยนะครับแต่ของชัยณรงค์เนี่ยมันจะอร่อยมากนะครับเพราะว่าจะได้สดๆนะครับได้สดๆแล้วก็ดกๆนะครับเพราะว่าเรามีธาตุอาหารผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ที่มีอยู่ในนั้นนะครับ คุณนุจนา confirm นะครับบอกว่า CF2 นี่ขาดไม่ได้จริงๆค่ะนะครับ คุณนุจนามันจะมี bot ไปตอบนะครับถ้าใครคุยถึงเรื่อง CF2 หรือ CF3 มันจะไปเสนอขายทันทีนะครับมันขายเก่งมาก <laughs> เหมือนอาจารย์ขายเก่งมากนะครับ นะครับผักเคลนะครับผักเคลใครมีควรติดบ้านไว้นะครับต้านมะเร็งนะครับ นี่คะน้าเคลนะครับปลูกแบบ อะไรนะปลูกแบบ ใส่ถุงก็ได้นะครับมันก็จะสวยๆหน่อยนึงของชัยณรงค์นะถ้าใช้ CF2 นะครับ มันก็จะสวยกว่าของข้างบ้านหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะน่ากินนะครับมันจะสวยมันจะน่ากินนะครับ แบบนี้นะครับ ผักเคลเนี่ยควรจะปลูกไว้นะครับเป็นผักต้านมะเร็งเนาะ นะครับ ช่วงนี้คงไม่มีอะไร ที่จะ มีความสุขเท่ากับการได้ปลูกพืชปลูกผัก นะครับ ได้มีพืชผักได้ชมพืชผักทุกวันนะครับชัยณรงค์ก็ทำผสมผสานนั่นแหละก็คือ ใส่ในถุงนะครับปลูกใส่ในถุงมีแกลบมีทราย มีขุยมะพร้าวนิดหน่อยแล้วก็เอา CF2 เข้าโรยลงไปก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ผักอ้วนๆก็ CF3 โรยไปนิดนึงนะครับอย่าเยอะนะแล้วก็รดน้ำตามนะครับก็จะได้ผักงามๆออกมาแบบนี้นะครับนี่ CF2 นะครับถ้าเป็นถุงเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ลงใช้ CF2 นะครับ ถ้าปลูกกับพื้นดินจะใช้ CF3 นะครับแล้วก็โรยไปเลยนะครับโรยไปเลยนะครับ ก็จะได้ผักได้ พืชผลทั้งหลายสวยงามนะครับ ก็ขอ วันนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมไปดูแลเรื่องอาหารให้กับคุณหมอและพยาบาลก่อนนะครับใครที่ร่วมอวยอะไรนะอนุโมทนาวันนี้ก็ขอให้ได้บุญเหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ800คนที่มาฉีดยาเนี่ยเขาจะได้พ้นภัย นะครับเขาจะได้มีชีวิตที่ดีที่ไปหางานทำไปทำงานได้นะครับพวกเราก็จะได้ มีกำลังใจกันทุกคนแล้วก็พวกหมอพยาบาลเขาได้อาหารที่อิ่มท้องแล้วก็มีแรงที่มาฉีดวัคซีนให้กับ ประชาชนต่อนะครับโดยที่เพจของเราเป็นเจ้าภาพเห็นไหมครับนะเดี๋ยวมีชัยณรงค์ฟาร์มเป็นเจ้าภาพนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ ไม่มีอะไรที่จะ ดีเท่ากับการช่วยเหลือกันแล้วยามนี้นะครับสวัสดีครับ